อ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับ แล้วก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านอยู่กับผมนิด Dump Truck Thailand ฮะช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมาดู วิธีการ วิธีการนะฮะ เปลี่ยนซีล ปากกระบอกดัมนะฮะ ของรถบรรทุกหกล้อหรือว่ารถสิบล้อ เหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แต่วันนี้เราจะยกตัวอย่างฮะของหกล้อนะฮะ การเปลี่ยนซีลปากกระบอกดัม เพื่อนๆก็อาจจะเคยทำหรือว่าเคยผ่าน มือเคยเปลี่ยนมาแล้ว แต่วันนี้ก็จะมาถ่ายทอด จากร้าน
ถอดอะไร ไม่เคยทำเลยนี่
ชอช่างเตี้ยฮะนี่เป็นครั้งแรกในชีวิต <laughs> ครั้งแรกในชีวิตเลยเหรอ
ใช่
ยี่มีร้อยนี่
อ๋อจริง
นะฮะเพิ่งทำเป็นครั้งแรก เพิ่งผ่านมือ เป็นครั้งแรกฮะ อย่างแรกเลยที่เราจะทำ นั่นก็คือ ต้องหาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เหล็กไม้อะไรที่มันแข็งแรง หรือว่าทำมาเฉพาะเวลาจะค้ำ กระบะดัมฮะ ไม่ให้มันทรุดตัวลงมานะ แล้วก็ปล่อยแรงดันน้ำมันออก ปล่อยน้ำมันออกให้หมดนะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งทางโน้น นะอย่างแรกเราก็ขึ้นขึ้นดัมเรียบร้อยเนาะ ขึ้นเสร็จปั๊บ หาอะไรมาค้ำฮะ นะอย่างอุปกรณ์เราก็จะมีนี่ มีเหล็กอยู่ประมาณแปดชิ้นนะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็
หรือเยอะก็นั่นก็ได้
เออ สิบชิ้น นะครับ อาการของมันก็คือมันรั่ว มันอาจจะเสื่อมสภาพบ่ หรือมันแล้วแต่
มันแล้วแต่แหละบางที
เนาะ แล้วแต่จังหวะเนาะ
แล้วแต่ ที่ซีนมาก็อ่ะ
เสื่อมสภาพแล้วมันเป็นตามดไม่น่าจะใช่เพราะว่าตัวนี้เพิ่งสองปีเอง
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่
นะฮะ บางทีก็อยู่ที่ลักษณะของการใช้งานฮะ
อืม บางทีเราแบก
อาจจะยกแล้วก็กระแทกเนาะ
อืม แบกเยอะๆด้วยอะไรด้วยก็
อืมใช่มันก็มีส่วนแรงดันซีลมันก็เริ่มเสื่อมเริ่ม มันก็เลยรั่วเลยซึมนะ มันไม่เกี่ยวกับอายุการใช้งานนะอายุใช้งานมันก็เกี่ยวอยู่แต่ ที่สำคัญก็นี่แหละฮะ พอมันเกิดแล้วก็ต้องซ่อม เผื่อมันอันตรายอ่ะมันเผื่อเรากำลังใส่ดินเต็มแล้วมันมันแตกระเบิดมานี่ยกไม่ขึ้นก็งานเข้าอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีฮะก็ที่พูดบอกไปแล้ว หนึ่งค้ำสองปล่อยแรงดัน พวกน้ำมันไฮดรอลิกออกฮะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูด้านโน้นดีกว่า ถอดสลักนะฮะ นี่จะมีสลักแล้วก็พวกกิ๊บล็อกพวกแกนเพลา แกนมันนะ จากนั้นเราก็เดี๋ยวดูอีกทีนะนี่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 อันนี้ฮะ เนี่ยมันจะมีกิ๊บตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตอกออกตอกตอกตอกอ๋อตอกฝั่งนี้นะ ตอกฝั่งนี้ออก อย่างแรกก็ต้องเอาไอ้ไอ้ตัวดัมตัวนั้นอ่ะเอาลงก่อนนี่ตัวเดือยเนี่ย ตัวเดือยเอาแขนยกดัมลงก่อนนะฮะ เสร็จแล้วน้ำมันก็จะไหลลงเรื่อยๆเห็นไหม ไหลลงหมดเลยไม่มีแรงดันมันก็ลงได้แต่ต้องใช้แรงนิดนึง อ่ากดลงเห็นไหมเห็นไหม ช่างกำลังสาธิตหรือทำให้ดูอันนี้เราถอดสาธิตนะนี่
แล้วก็ใส่คืน
อ่าแล้วก็ใส่คืนนะไม่มีอะไร
อืม
เราเราถอดสาธิตคุยกับช่างว่าเราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการเปลี่ยนเอ่อซีลปากกระบอกดัมเนี่ย
อ๋อ
ก็จะทำยังไงมันจะได้เห็นภาพชัดเจนแล้วก็เลยคุยกับช่างเอ้ย เดี๋ยวเราถอดเลยรื้อเลย
แล้วก็ใส่คืนเฉย
อ่าพอเราถอดเสร็จหาวิธีบอกถอดเสร็จนะฮะเราก็จะใส่คืน ไม่มีอะไรฮะ นี่ ก็เป็นวันอาทิตย์นะมันหยุดพักผ่อนเนาะ
วันอาทิตย์ก็สองแรงเลยครับ
เป็นธรรมดา ว้า โอ้ค่าแรงเหมือนข้าราชการเลยฮะ
เอา
นี่นี่นี่
ฮะ โอ้เด้อวันนี้สองแรงเด้อนี่
เราเปลี่ยนเรื่องพูดดีกว่านี่นี่นี่ พอเราดันฮะมันก็จะดันน้ำมันออกฮะเนี่ยต้อง เราต้องปลดล็อกน้ำมันออก ไอ้ขาขาเข้าขาออก เข้าออกก็ได้เนาะ เพราะว่ามัน
ก็เอาออกแล้วดีอ่ะ
อืมนี่ฮะ พอเรากดแรงดันน้ำมันก็จะกดลงฮะน้ำมันก็จะไหลออก แล้วก็ค่อยเติมใหม่ ตัวนี้น่าจะเติมสัก ไม่รู้อ่ะกี่แกลลอนไม่รู้ ก็เติมจนกว่าจะเต็มฮะหนึ่งกระป๋องมันเลย นี่ กระป๋องเติมจนกว่า นี่นี่มันจะมีมันจะมีน็อตอีกน็อตหนึ่งนะตรงนี้ คือไม่เติมเยอะไปนะเติมแบบพอดี เติมแบบประมาณไม่ไม่ล้นน็อตเนี่ย เดี๋ยวมาดูวิธีการถอดดีกว่าอ่ะ ตอนนี้เรากดเรียบร้อยแล้วแต่ก็รอ ทำความสะอาดตรงนี้นิดนึง นะฮะแล้วเราก็เปิดฝา งัดมันออกอุ้ยง่าย
ง่ายจน
ใช่ ง่ายๆฮะ
น็อต
ที่ทุกคนน่าจะทำได้ฮะตัวนี้
น็อตมีกี่ตัวเอง
ใช่
ง่ายครับแต่ไม่มีใครทำ
ใช่
ของรถส่วนมากจะไม่ทำแบบนี้
แต่เรื่องของเรื่องพวกอะไรพวกซีลอะไรเงี้ยก็ มันจะเสียเวลานะ อยากให้ใช้ของดีๆไปเลย เพราะว่าถ้าใช้ของไม่ดีแล้วมันรั่วซึมอีกโอ้เสียเวลาอีก เนาะ
ครับ
อืมก็แนะนำนะฮะ
หรือ
ก็ถ้าอยู่แถวๆบ้านกรวดก็แนะนำมาร้านช่างเตี้ยนะฮะ
มากินก๋วยเตี๋ยวได้เลยครับ
มากินก๋วยเตี๋ยวอร่อยครับ
ครับ
นอกนั้นไม่มีอะไรกินก๋วยเตี๋ยว
อืม ครับแล้วก็ลงไปปะยางข้างล่าง
อยู่ ใช่แล้วก็ลงไปปะยางด้านล่างครับเพราะว่าส่วนมากยางจะรั่วแล้วผ่านฝั่งนี้นะฮะ
ใช่
ไม่ <laughs> โอ้ตรงนี้ไม่ได้รับปะยางนะฮะส่วนมากถ้าผ่านมาไม่แวะไม่คุยยางจะมักจะจะรั่วจะซึมนะ
อืม
ชอบมีปัญหา เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ อันนี้ก็ต้อง ต้องคุยดีๆกับช่างฮะจะคุยไม่ถูกหูไม่ได้นะ คุยผิดหูผิดตาไม่ได้ฮะต้องต้องคุยดีๆประนีประนอมออมชอมไว้ฮะ
อืม
ถ้ามาพูดแบบว้าวว้าว รถท่านสักวันหนึ่งต้องมีปัญหาแน่นอนถ้าผ่านหน้าร้านตรงนี้ฮะ ก็แนะนำมาใช้บริการนะฮะ
มากินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
รถไปทำที่อื่นก็ได้มากินก๋วยเตี๋ยว
รถที่ มากินก๋วยเตี๋ยวพอฮะช่วงนี้เศรษฐกิจดีฮะช่วงนี้เศรษฐกิจดี เอ่อขายหนึ่งวันนะปิดสามวันนะเพราะว่าวันหนึ่งหนูขายได้ตังค์เยอะ
อืม
ต้องไปใช้มันหมดก่อนเนาะ
อืม
แต่ค่อยมาเปิดร้านต่อ
อืม
โอเคนะครับเดี๋ยวก็ถ้ามีโอกาสก็แวะมาใช้บริการได้ครับ คนที่อยู่ในละแวก อำเภอบ้านกรวดหรือว่าอำเภอ ใกล้เคียง ถ้ามีเวลาขับรถมาก็ มาพูดมาคุยขอคำแนะนำได้ฮะหรือว่าจะมาซ่อมได้ฮะ ก็ประมาณนี้ฮะ อ่ะตอนนี้ก็เข้าเรื่องเราต่อ ตอนนี้ช่างกำลังทำความสะอาดหนึ่งถ้าจะให้ดีก็ใช้น้ำมันไอ้ล้างเครื่องนะฮะ มันล้างเนี่ยมันคราบมันเนี่ยมันจะหายหมดเลย
โอ้ยไฟล้างทีเดียว
แต่ตอนนี้เราก็เดี๋ยวถอดอะไรไปซื้อก่อน นะฮะ เรื่องนั้นค่อยว่ากัน รถใช้งานเนี่ยมัน อยู่ๆมันก็หายไปฮะ มันไม่ได้บอกล่วงหน้าเนี่ยมันจะเสียมันจะพังนะ อันนี้ก็จะมาบอกวิธีการ เอ่อถอดเปลี่ยน เอ่อฝา ฝาไอตัวกระบอกซีลกระบอกน้ำเนี่ยฮะ ก็อย่างที่พูดไปนะฮะ ยกดัม หาไม้มาค้ำฮะแล้วก็ปลดแรงดันน้ำมันออกฮะไอ้ช่วงไอ้คันโยกยกดัมมันต้องมันต้องยกอยู่แล้วฮะ ปลดแรงดันน้ำมันออกแล้วก็ปลดสลักไอ้พวกเดือยข้างบนเอากิ๊บออกตอกออกแล้วก็กดลงน้ำมันก็จะดันออกที่สาย เสร็จแล้วก็ขันน็อตเนี่ยแบบนี้ฮะ น็อตมีประมาณสักแปดตัวหรือหกตัวนี่แหละ
น็อตเบอร์สิบหกด้วยเด้อ
เม่นบ่
ใช่
เฉพาะรุ่นบ่
เบอร์สิบเจ็ดใช้ไม่ได้
เบอร์สิบเจ็ดใช้ไม่ได้ต้องใช้สิบหกนะ
เบอร์สิบหก อืม
แล้วถ้าเบอร์สิบหกใช้ไม่ได้ ต้องเหมือนเบอร์สิบห้าเนาะ
อืม
ตัวนี้แกนอ้วนนะสี่สี่ตันไหมสี่ตันอ้วนเนาะ
ครับ
มันจะมีผอมมีอ้วนมีสั้นมียาว <laughs> น่าจะมียาวเท่ากันครับคงจะไม่สั้นนะ กระบอกดำถ้าเขาเซตตำแหน่งให้มันยกสูงก็ดีฮะมันดีตรงที่ดินมันไม่ค่อยติดกระบะนะ แต่ถ้ายกได้ต่ำ มันก็จะดินจะไม่ค่อยไหลนะมันจะเกาะหนึบอยู่นะฮะยิ่งเป็นพื้นกระบะที่ เป็นหลุมเป็นบ่ออุกาบาตนะ มันก็จะตกค้างแล้วก็ทำให้เหนื่อยครับไม่เหนื่อยอะไรหรอกเหนื่อยตรงแสะกระบะเนี่ย
ผมว่าดีเดี๋ยวจะได้รีบเต็มจะได้รีบไปไงจะได้เที่ยวเพิ่มไง
อ๋อ
ใช่ไหม
ไม่ใช่งั้นนะสิกลัวโดนแสะกระบะก่อนพี่ ทุกรอบก็งานเข้าพี่น้อง อ่ะก็นี่ ไอ้ขันฝาออกนะขันน็อตน็อต อ่าติดกับฝาออกแต่ไปดูว่าข้างในมันมีอะไร เดี๋ยวตอนนี้ให้ช่างทำงานไปก่อนนะ ตัวเนี้ยถ้าไม่เป็นตามมดไม่มีรอยยุบรอยบุ่มรอยขีดรอยข่วนนะ พวกซีลที่มันดีๆมันก็จะไม่มีการสึกหรอนะ มันก็จะใช้ได้ยาวๆ พยายามนะฮะเวลาทำอะไรอย่าไปกระแทกนะไปโดน หรือเวลาชงเชื่อมก็ ต้องต้องคอยดูนะฮะกลัวไอ้พวกเศษลวดมันจะกระเด็นไปโดนก็ มันก็จะไปบาดไอ้ซีลข้างในเนาะ ใช่ไหม แล้วก็มันเป็นรอยมันก็จะเป็นร่องน้ำมันออกมาได้ มันก็จะซึมครีอย่างเงี้ย นะก็แนะนำให้เปลี่ยนของเทปเลยฮะของดีๆ นะ ไม่รู้มันมีกี่ตัวนะเพราะว่าเราก็เพิ่งเพิ่งเคยทำเนาะ
ผมก็เพิ่งเคยถอด
ช่างก็เพิ่งเคยทำเคยถอดด้วย
ใช่
แต่ ช่างเขาเรียนมาทฤษฎีนี่
อืม
ต้องพูดถึง อาจารย์กู อาจารย์กูบอก Google <laughs> นี่ประวัติของช่างเตี้ยนี่ก็โอ้นานฮะ ไอ้
เรียนไม่จบสักทีป่ะ
เต้คลองเปรม <laughs> ไปทำงานแถวโน้น <laughs> ไปทำงานเก็บสะสมประสบการณ์มาโอ้นานฮะจนมาทำแบบรับต่อกระบะดำนี่
อ๋อ อืม
ขึ้นดำขึ้นโครง จนยันเสร็จเป็นขั้นหนึ่งฮะ มาก็วางๆมา โทรมาสอบถามมาคุยได้เลยฮะ ถ้า search ไปใน Google จะเจออยู่หน้าแรกๆเลยฮะ
อืม
ไม่ใช่ชื่อร้านนะ ส่วนมากหาไม่เจอ <laughs> ต้องมาดูด้วยตัวเองฮะนี่ หน้าร้านตัวนี้ก็ทำเลก็เปิดกว้างนะฮะ จอดสะดวก โอ้สองสามไร่นะตรงนี้นี่
อืม
นะฮะพื้นที่จอดสะดวกฮะ อากาศถ่ายเทแล้วก็มีอาหารให้กินด้วยฮะ บริการ เอ่อที่นั่งเล่นนะโอ้บรรยากาศดีอยู่บนเนินฮะ เนี่ยติดถนนดำเลย ก็เชิญมาใช้บริการได้นะฮะ มา ดูกันต่อชมกันต่อ เสร็จแล้วแล้วก็จะทำการแงะนะ แงะก็ใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่ง เพราะว่ามันจะแน่นนะ จะแน่นนิดนึงฮะ เพราะว่าอะไรที่เป็นแรงดันนะมันจะแน่นนะ ไหนจะเอ่อพวกซีลที่ติดข้างใน แล้วก็พวกสีที่เขายิงฮะ เราต้องเคาะ เคาะ บางตัวก็ง่ายอ่ะบางตัวก็จะตึงๆนิดนึง เคาะคราบสีคราบไอ้กาวออกอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวรอดูตอนเปิดฝาเลย
คลุย
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วออกแล้ว ต้องค่อยๆแงะแงะทีละตำแหน่งทีละตำแหน่งฮะ ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว เนี่ย เนี่ย แล้วก็ไม่รู้นะวิธีขั้นตอนที่มันถูกต้องเป็นยังไงฮะ แต่นี่ก็จะเป็นเอ่ออะไรนะ แล้วแต่แล้วแต่ช่างแล้วแต่สำนัก จะมีวิธีการเอาออกแบบไหนที่มัน มันง่ายฮะ แต่นี้ก็ถือว่ามันไม่ยากนะฮะ
ไม่เคยทำเนาะ
อืมเพราะว่าช่างเพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกรู้แต่มาต้องงัดเป็นสองข้างเนี่ยมันถึงจะเสมอ
เห็นเขาเป็นยังไง
อ้าวมองไม่เห็นนะ อ่ะขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว นี่ฮะ ขึ้นมาแล้วทุกคน ขึ้นมาแล้วรูดขึ้นมาแล้ว นั่น
ไม่แหละ
ไหนซีน
เอาถือจับไปนู่นไปวางไว้บนถังน้ำมันก่อน นั่นแหละ
เดี๋ยว ไหนซีน ข้างในนี่บอก
นั่นแหละพวกนั่นแหละ ไว้นี่ไอ้ข้างนอกเนี่ยนี่
นี่นะ
ใช่ใช่
ยี่
นี่แหละก็ซีนนั่นแหละ
โอริงเฉยๆนี่นะ
นั่นแหละ อันนั้นก็คือ ไอ้นี่ไงไอ้ซีนลูกสูบข้างใน ใช่ไหม
โอ้นี่ซีลข้างในนี่
อืม ใช่ไหม
ใช่ใช่นี่ซีลอยู่ข้างใน นี่จะใส่ยังไงนี่
แกะยังไง เดี๋ยว ศึกษาก่อน
อันนี้เป็นโอริงเฉยๆโอริงฝาเฉย
อ๋อซีนนั่นบ่ซีนปากมันนั่นบ่เออเออ
ๆใช่ใช่ใช่ อืมซีลข้างในนี่ นี่นี่สองสามตัวนี่ ไม่ใช่อันนี้อันนี้เป็นโอริงฝาเฉยๆ
อ๋อแม่นบ่โอ้ก็ทำไงไม่รู้
โอ้ตายแล้วถ้าไปซื้อแต่โอริงนี่ก็ นี่ฮะ เนี่ยข้างในนี่สามตัวนี่นี่ฮะ หนึ่งสองสาม มันจะตัวนี้แหละฮะ ที่มันทำให้รั่วนี่สามชั้น มีรอยไหมช่าง
ยังเหรอ
ไม่ดีเด้อเดี๋ยวมีนกไป เข้าไปข้างใน นี่ฮะ อันนี้โอริงด้านนอก ก็ไม่แน่เราต้องไปซื้อด้วยนี่ น่าจะมีนะเอาออกหมดเลย โอริงด้านนอกหนึ่งตัว แล้วก็นี่จะเป็นซีลข้างในนี่ ไม่เคยเอาออกนะนี่เอาออกไงนี่ แงะบอก
ไม่เคยเหมือนกันนะ
นั่นแหละ
ต้องศึกษา
หรือว่ายกไปทางฝา เดี๋ยวเราไปซื้ออะไร ก็วิธีใส่ก็น่าจะทำสวนทางกันฮะ พอเราเปลี่ยนซีลโอริงนี้เสร็จก็ ทำความสะอาด เรียบร้อยแล้วก็ยัดใส่เข้าตำแหน่งเดิม น่าจะประมาณประมาณนี้แหละฮะ โอเคนะครับ แล้วก็ไปซื้ออะไรมาเปลี่ยนตัวนี้ แล้วก็ใส่เข้าเดิม แล้วก็อัดน้ำมันเข้าระบบ แล้วก็ค่อยอันนี้
อ๋อ นี่นี่ก็งัดเปิดออกเฉยๆนี่
นั่นแหละ ก็นั่นแหละผมว่าซีลตัวนี้แหละ
เออ
ไอ้ที่ว่าไอ้โอริงนั้นไม่น่าจะใช่หรอก
อันนี้ต้องเปลี่ยนไหม
ไม่รู้อ่ะ ก็ไม่แน่
ก็สองตัว
อืมน่าจะสองตัวบนล่าง
ใช่เป็นซีลนี่แหละ
อันนั้นไม่น่าจะใช่หรอก
อืมอันนี้ไม่น่าจะไม่เกี่ยวหรอก
นี่ฮะ
ใหญ่โพด
เราก็ไม่รู้นะว่าตัวไหนที่มันเสื่อมฮะแต่ก็ถ้าจะดีก็คือเปลี่ยนเลยทั้งชุดเลยฮะ นี่ ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง ประมาณนี้แหละฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ลาเพียงเท่านี้ฮะ ก็รอซื้ออะไรมาใส่แล้วก็ประกอบ แล้วก็เติมน้ำมันไล่ระบบแรงดันข้างในฮะ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะสวัสดีครับ